เมื่อแสงแรกของวันค่อยๆทอผ่านผืนฟ้า เสียงระฆังแห่งกาลเวลาก็เวียนมาถึงอีกครา วันที่ประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน ต่างพร้อมใจน้อมระลึกถึง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินไทย ผู้ประทานความรัก ความอบอุ่น และพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ แก่พสกนิกรของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความงามอันอ่อนโยน ที่ส่องประกายอยู่เหนือผืนแผ่นดินไทยมาชั่วกาล ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและความเสียสละ เสด็จเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ร่วมบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ทั่วทุกภูมิภาค จากยอดดอยสูงในภาคเหนือ ถึงป่าลึกแห่งภาคอีสาน จากชายแดนภาคตะวันตก จนถึงหมู่บ้านชายทะเลทางใต้ พระองค์ทรงเสด็จไปด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ เพื่อทอดพระเนตรชีวิตของลูกไทย ด้วยพระเนตรจริง พระกรรณจริง และพระหทัยจริง พระองค์ทรงเล็งเห็นว่า ความงามและคุณค่าของผืนแผ่นดินไทยนั้น อยู่ในน้ำใจของผู้คน และในภูมิปัญญาไทยที่ควรได้รับการอนุรักษ์ จึงทรงก่อตั้งและส่งเสริม มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ และมีศักดิ์ศรีในความเป็นไทย จากมือที่เคยจับจอบ จับเสียม กลับกลายเป็นมือที่จับเข็ม ปักผ้า สานหวาย สร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ที่งดงาม และทรงคุณค่าระดับโลก ทุกผืนผ้าไหม ทุกลวดลายปัก ล้วนสะท้อนความรัก ความภาคภูมิใจ และความอบอุ่นจากพระแม่ ผู้คอยหนุนใจอยู่เบื้องหลัง พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่า ความงามที่แท้จริงมิได้อยู่เพียงภายนอก แต่เกิดจากหัวใจที่รู้จักให้และแบ่งปัน พระองค์มิได้เป็นเพียงราชินีในฐานะคู่พระบารมีเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นแม่ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ลูกไทยนับล้านคน แม่ผู้ชุบเลี้ยงศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ แม่ผู้ปลูกฝังความอ่อนโยน ความรักในธรรมชาติ และความเคารพในรากเหง้าของตน แม้วันนี้พระองค์เสด็จสู่สวรรค์แต่แสงแห่งพระเมตตายังคงส่องสว่างอยู่ในใจของพระสกนิกรไทยทุกคน เมื่อใดที่สายลมพัดผ่าน กลิ่นดอกไม้หอมจางๆ ราวๆกับได้ยินเสียงแห่งความอาทรของพระแม่ แผ่วเบาแต่มั่นคงอยู่ในหัวใจของแผ่นดิน พระองค์ทรงเป็นดั่งสายน้ำแห่งความรัก ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินไทยให้ชุ่มเย็นตลอดมา เป็นร่มโพไซที่คอยปกเกล้าคุ้มครองลูกหลานให้ร่มเย็นเป็นสุข แม้ฟ้าและดินจะกั้น แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป แต่พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์จะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจลูกไทยเลย ในวันนี้เราจึงขอรวมดวงใจทั้งแผ่นดิน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระแม่หลวงแห่งแผ่นดินไทยผู้เป็นนิรันดร์ สถิตณทิพย์วิมานอันสงบงาม และขอพระบารมีแห่งพระแม่หลวง ปกเกล้าคุ้มครองแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุข ตราบที่นิจนิรันดร์ พระแม่อยู่ในใจลูกไทยทุกลมหายใจของแผ่นดิน